จะบอกเลยครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรในวงการบันเทิงจะเป็นศิลปินจะเป็นดารานักแสดงครับหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจนั่นก็คือผลงานของเราที่ปล่อยออกไปและกระแสตอบรับที่ดีฮะจากแฟนคลับ
อืม ใช
ให้การสนับ่สนุนอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับเช่นเดียวครับกับน้องแนทอนิพรนางเอกสาวของเราฮะที่ต้องบอกเลยว่าผลงานของเธอนี่ปังสุดๆจริงๆนี่ฮะโนราสะออนครับละครออกอากาศไปครับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเพราะว่าแนทเธอตั้งใจจริงๆครับ
ค่ะ อืม นี่ ใช
ตัวตนจ่ริงๆของเธอเนี่ยเป็นสาวเหนือ
อืม
แต่บทบาทที่เธอได้รับนะฮะเธอต้องทำการแสดงออกมาเป็นสาวใต้โชว์ศิลปะทางการแสดงแบบพื้นเมืองชาวใต้จริงๆนั่นคือการรำมโนราครับ
ใช
และกระแส่ตอบรับในละครเรื่องนี้ของเธอดีตั้งแต่ตอนแรกจนตอนนี้เดินทางมาถึง2ตอนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะ อย่างที่พี่คิวบอกกระแสตอบรับจากคนดูเนี่ย โอ้โห ต่อเนื่องอย่างล้นหลามจริงๆ ทำให้เรตติ้งพุ่งขึ้นสูงครองใจแฟนๆ แต่แน่นอนเลยนะคะ ว่าเรื่องนี้ก็ทำเอาสาวแนทเนี่ยปลื้มใจหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยแหละค่ะ
ดีใจน้ำตาจะไหล มีวันหนึ่ง 5.6 ดีใจมาก เพราะว่าแบบเต็มที่จริง ๆ ค่ะ คือเราพยายามเก็บทุกซีนเลยอะคือรุ่นใหญ่เราไม่ต้องพูดถึงเลย คือเขาเต็มที่อยู่แล้ว คือในบทอะเรารับบทหนักกว่าทุกคนในเรื่อง คือเราต้องแบบโยงเส้นนู้นเส้นนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำการบ้านแบบเยอะมากๆ แล้วก็พยายามเก็บทุกซีนให้ดีที่สุด เท่าที่เด็กคนนึงแบบจะทำได้เลย แบบเต็มที่จริงๆอะแล้วแบบบางซีนก็มีแบบทะเลาะกับผู้ช่วยผู้กำกับบ้างหรืออะไรเงี้ยจริงแล้วมันแบบมันเครียดค่ะ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคน เพราะว่าเราช่วยกันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่แบบว่าโนราสะออนเรตติ้งดีมาก เรายังคุยกันในกลุ่มเลยว่าโหแบบจะร้องไห้อะคือแบบดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจทำงานมากจริง ๆ ค่ะเหลืออีก 2 วันสุดท้ายนะคะ วันจันทร์นะคะ แล้วก็อวสานวันอังคารนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ตุลด้วย ว่าสายฟ้าจะช่วยตุลได้หรือเปล่า จะออกมาในรูปแบบไหนหนูเชื่อว่าที่คนติดตามเนี่ยเพราะว่าเดาทางไม่ถูกจริง ๆ ค่ะ ถ้าคุณดูรักสิบล้อเฮียเซียยังตายมาแล้วเลยนะคะ โนราสะออนคุณก็อย่าคาดหวังอะไรให้มาก อยากให้ทุกคนติดตามวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ เอ้ย
คุณผู้ชมครับ
อย่าคาดหวังอะไรให้มาก
แนทเขาบอกว่าอย่าคาดหวังในที่นี้หมายความว่าอย่าไว้ใจช่องวัน
<laughs> ถูกต้อง
นะฮะไอสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็เป็นไปได้
โอ้พลิกโผตลอดเลย
ใช่ครับแรงดีไม่มีตกครับไม่มีแผ่วในเรื่องของเรตติ้งจริงเพราะนั้นฝากไว้ด้วยโนราสะออน2ตอนสุดท้ายคืนนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตอนก่อนอวสานนะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงและพรุ่งนี้ตอนอวสาน1 ทุ่มตรงโนราสะออนกับช่องวัน31นะครับ
ใช่แล้ว